เอาเลยค่ะเสี่ย
สมหญิง วันนี้เฮียมีนัดอะไรกับใครบ้าง สมหญิง
สักครู่ค่ะเฮีย
เร็วๆ หน่อย
วันนี้เฮียมีนัดตีกอล์ฟกับเสี่ยบุญจันทร์ค่ะเฮีย
อ๋อ
11 โมงค่ะเฮีย
11 โมง
ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ สนามหน้าบ้านเราเองค่ะ
สนามหน้าบ้าน ได้ ได้
ค่ะ
วันนี้ต้องดูแลเสี่ยบุญจันทร์ดีๆ หน่อยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยว
ขาดตกบกพร่องอะไรก็จัดมาไว้เลย
ได้ค่ะ โดยเฉพาะ welcome drink ใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะเฮีย
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเชิญเฮียพักผ่อนก่อนนะคะ ค่ะ อ๋อ เสี่ยมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเสี่ยบุญจันทร์รอสักครู่นะคะ จะไปเรียนเฮียจอกให้ทราบว่าเสี่ยบุญจันทร์มาแล้ว
อ๋อ
รอได้เลยค่ะ
ไปเลยสมหญิง
รอสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ
ได้ค่ะ เฮียจอกคะ เสี่ยบุญจันทร์มาถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้วเหรอ
ค่ะ
งั้นสมหญิงเตรียมไม้กอล์ฟไว้เฮียด้วย
ได้เลยค่ะเฮีย สักครู่ค่ะ เฮียคะ
มาสมหญิง
ไม้กอล์ฟพร้อมแล้วค่ะ
สมหญิง
ค่ะ
ไหนลูกมันล่ะสมหญิง
สักครู่ค่ะเฮีย เฮียจอกคะ ลูกกอล์ฟค่ะ
ลูกกอล์ฟ
ค่ะ ค่ะเฮีย
ไหนเสี่ยบุญจันทร์ล่ะ
เสี่ยบุญจันทร์ด้านนี้เลยค่ะ
มาเฮียจอก ออกรอบกัน
เอาไม้มาให้เฮียบุญจันทร์หน่อย
มาสมหญิง โอ้
ไม้ค่ะเฮีย
โอ้ ไม้เฮียทำไมไม่เหมือนเสี่ยจอกเลย
รุ่นพิเศษค่ะเฮีย
โอ้ VIP
ค่ะ
เอา ออกรอบก่อน เฮียจอก
เอาเลยค่ะเฮียจ๊อก
อย่าเล็งนาน อย่าเล็งนาน
โอ้โห โอ้ เฮียค่ะ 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 เฮีย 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 เฮียค่ะ เฮีย โอ้ โอ้ โอ้
ก็บอกแล้วว่าให้ออกรอบบ่อย
ๆ ออกรอบบ่อยๆ นะคะเฮีย
ไม้มันหนัก ไม้มันหนัก ค่ะ สมหญิง
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะปรับปรุงค่ะเฮีย
เดี๋ยวให้เสี่ยบุญ
เสี่ยบุญจันทร์ค่ะ เสี่ยบุญจันทร์เอาเลยค่ะ เสี่ยคะ ตีค่ะเสี่ย ตีค่ะ เอาเลยค่ะเนี่ย
เป็นไง
เดี๋ยว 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 พากันเฮ็ดบ้าอีหยังนี่ ฮะ พากันเฮ็ดบ้าอีหยัง บักอันนั้นน่ะเฮ็ดอีหยังน่ะ ฮะ
ออกรอบ ออกรอบ
ออกรอบบ้าอีหยังนี่
กอล์ฟอยู่จ้ะ
ตีกอล์ฟ
แม่น
ใส่ลูกกอล์ฟ ใส่ไม้กอล์ฟสู
นั่นดิ ลูกกอล์ฟ
มันก็เป็นบ้ามาตั้งแต่อ้ายมึงพี้ละ อ้ายมึงพี้ละ มื้อนั้นก็น้องเป็นบ้า มื้อนี้ก็อ้ายเป็นบ้าอีกแล้ว
อย่าฟ้าว ค่าจ้างข่อยดิ ค่าข่อยเป็นสม
มึงสิหนีไปไสมันก็หนีแล้ว ควายงัวบ่ทันได้เข้าคอกอยู่
ไปก่อนเลยนะ
ไป พากันหนี
ไปก่อน
โอ้ นับมื้อจะเป็นบ้า อีนี่ก็ผู้หนึ่งเป็นบ้านำเขา
ข่อยสิรับค่าจ้างนำไผล่ะ
รับค่าจ้างนำไผ มึงจะเอาอยู่บ่บักกอกกูไป พุ้น พากันไปงัวควายเข้าคอกพุ้นไป ว้าว บ้าอีหลีพวกมึงนี่